ท้าชน
261ครับผมนะครับห้ามกลับนะครับ
นะคะอาจารย์ท้าชนนะ261นะอาจารย์ท้าชนทุกสำนัก
ครับผม261เนาะนะครับผมนะครับสำหรับ FC ท่านใดที่ตามอาจารย์นุชปายอยู่นะครับสำหรับงวดนี้งวดที่ผ่านมาอาจารย์นุชปายเข้าบน72เต็มๆนะครับแล้วก็หลักร้อยของอาจารย์นี้ให้3มานะครับถ้าท่านใดจับ3ใส่3ตัวแตกกันเลยทีเดียวนะครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อยู่นอกสถานที่เด้อครับผมนะครับอยู่กลางทุ่งนาเลยนะครับผมนะครับอยู่สวนนะครับมือนี้ก็สิมีแนวทางนะครับของอาจารย์นุชปายนะครับท่านจะมาวางแนวทางนะครับในงวดวันที่1พฤศจิกายนนะครับ2564นะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับสำหรับท่านใดนะครับผมที่ติดตามนะครับเป็น FC ของอาจารย์นุชปายอยู่นะครับผมงวดนี้นะครับห้ามพลาดนะครับผมอาจารย์บอกว่างวดนี้ท่านจะเน้นจะหนักจะโฟกัสมาที่รัฐบาลเป็นหลักนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับอาจารย์ท่านให้72บนเต็มๆนะครับสำหรับท่านใดที่จับ3หลักหน่วยหลักร้อยของอาจารย์นะครับผมนะครับมาใส่นะครับผมรับรองแตก3ตัวกันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับท่านใดที่ตามอาจารย์นุชปายอยู่นะครับเนาะเดี๋ยวเราจะโทรไปหาอาจารย์นุชปายกันนะครับเตรียมสมุดและปากกานะครับเตรียมสมุดและปากการอไว้เลยเด้อนะครับ
ฮัลโหลค่ะ
ครับสวัสดีครับอาจารย์
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับตอนนี้บันทึกเสียงขออนุญาตบันทึกเสียงนะครับอาจารย์
ค่ะ
ครับสวัสดีครับอาจารย์คือมี FC นะครับให้ตามตัวเลขของอาจารย์ในงวดวันที่1พฤศจิกายนนะครับ2564นะครับอาจารย์ครับสำหรับวันที่1พฤศจิกายนนี้ของอาจารย์มีจำนวนกี่ชุดกี่ตัวครับผมนะครับ
ค่ะ นะคะ 1 2 3 2ตัวล่างนะคะ
งวดที่จะมาวางวันนี้เป็น2ตัวล่างใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เฉพาะล่างเนาะ
1 2
ครับล่าง
1 2 3 4 5นะคะ 1
นะครับรอก่อนนะครับ
1 2 3เพราะว่าอาจารย์ต้องคัดเด่น ไอ้เลขไหนดับอาจารย์ตัดทิ้งนะ
ครับผม
ตัดทิ้ง 2 3อาจารย์ตัดทิ้ง 2 5อาจารย์ตัดทิ้ง 2 5อาจารย์ตัดเลยนะ
ครับเอาเฉพาะตัวที่จะให้ FC ลงทุนในงวดวันที่1พฤศจิกายนนะครับอาจารย์ได้คำนวณแล้วไว้หรือยังครับผม
เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวนะคะ
ครับ
1 2 3 4 5 5 6 6หาง โอเค 6หางนะคะ
ให้เขียนคำว่าอะไรครับผม
6หาง อันนี้2ตัวล่างนะคะ
2ตัวล่างเนาะนะครับ
ค่ะ เด่น6นะคะ เด่น6นะ
ล่าง นะครับเด่น6ครับผมนะครับ2ตัวล่างมีตัวไหนบ้างครับอาจารย์
63
63ครับ
65
65ครับ
69 63นี่ให้วงไว้เลยนะคะ
63วงแดงไว้เลยเหรอครับหรือขีดยังไงครับ
เอาวงแดงเลยค่ะ เอาวงแดง เอาวงแดงแล้วก็ไปออกที่กองสลาก
โอ้ครับผม
63ค่ะ
ครับ
63 65
ครับ69
69
ครับ
61
61ครับ
62
62
85
85
89
89
29
29อีกชุดหนึ่งครับอาจารย์9ชุดอรหันต์ครับตอนนี้ได้8ชุดครับ1 2 3 4 5 6 7 8
เดี๋ยวนะคะ38นะคะ38
มี63มี65มี69มี61มี62มี85มี89มี29ครับ
เลขบ้านมันจะมาอีกหรือเปล่าคะ นะคะ อีกหางหนึ่งใช่ไหมคะ
ครับอีกหางหนึ่งเฉพาะล่างนะครับผม
อีกหางหนึ่ง62อ้าว
ครับ62นะครับ นะครับอาจารย์ให้วงกลมตอนนี้ให้วงกลมสีแดงมี63เท่านั้นนะครับ
63
ครับผม
61
วงกลม61เนาะครับผมต่อเลยครับ
69
69ครับ
62
62ครับ
85
85ครับ
ค่ะ
วางแค่นี้ใช่ไหมครับอาจารย์
ค่ะ
ครับอาจารย์ครับ
แล้วก็
ครับผม
ไกด์คือ guideline นะ2ตัว คือบนนะคะบนนะบ
ครับ
น อาจารย์ให้เลยดีกว่า2ตัวเนาะ
2ตัวบนใช่ไหมครับอาจารย์
สองตัวบนค่ะ
นะครับผมนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ
หลักสิบอาจารย์ guideline ไปแล้วนะ
ครับ2ตัวบน
2 ตัวบน
บน บน
46
บน4
ปักหลักนะคะอาจารย์ปักหลักสิบนะ
ครับ46ครับผม
46
ครับ
59
59ครับ
56
56ครับ
51
51ครับ
49
49ครับ
48
48ครับ
41
41ครับ
50
50
58
58ครับ
ค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9ครับผมนี่คือบนนะครับ2ตัวบนเนาะ
ค่ะ ค่ะบนแล้วก็ เป็นชุดวัดใจกับอาจารย์นะคือแบบ
ครับ
อาจารย์จะให้คืออันนี้เป็นชุดแบบที่ว่าแหกโค้งนะคะเรียกว่าชุดว่าแหกโค้งมาเลยนะคะ
ให้เขียนคำว่าชุดวัดใจเหรอครับ
ไม่ต้องชุดวัดใจเลยค่ะอันนี้คือชุดแหกโค้งมาเลยค่ะ
ชุดแหกโค้ง
ถ้าออกก็มาตรงๆเลยนะคะ
ชุด
3ตัว
แหกโค้งเลยเนาะ
ค่ะเพราะว่าตัวรองของอาจารย์มันมีหลักสิบคือ6นะ
ครับชุด
อาจารย์จะให้3ตัวก็คือ261
261ครับ
ตรงๆไม่ต้องกลับ
ตัวเดียวใช่ไหมครับผม
ตัวเดียวอันนี้คือแบบเป็นชุดที่ว่าคือแบบอาจารย์ของงัดเลยทุกเซียน
อ๋อนี่คือชุดแหกโค้งนะครับผมนะครับท่านผู้ชมนะครับ
ค่ะ
ชุดแหกโค้งนะครับ ครับแล้ว2ตัวบนของอาจารย์มีตัวไหนเน้นตัวไหนหนักไหมครับผม
ตัวไหนเน้นตัวไหนหนักใช่ไหมคะก็จะมี49
49ครับวงกลมให้เลย
วงสีแดงเลยค่ะแอด
วงสีแดงเลยเนาะครับผม
49 41
49 41ครับ
51
51ครับ
46
46ครับ
50
50ครับ
ค่ะประมาณนี้เลย
นะครับผม นะครับผมนี่คือ นี่นะครับนะครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาต
261
ครับ261
261นี่คือวงสีแดงเลยนะคะ261
ครับผมนะครับขออนุญาตนะครับอาจารย์ให้ FC แคปแป๊บหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ครับผมนะครับสำหรับ FC ท่านใดนะครับแคปได้เลยนะครับผมแคปได้เลยนะครับ นะครับแคปได้เลยนะครับผมนะครับแคปได้เลยเด้อนะครับ
261ตรงๆไม่ต้องกลับนะคะไม่ต้องกลับใครกลับตับแตกนะ
ครับผมนะครับ แคปเลยนะครับผมท่านผู้ชมนะครับแคปได้เลยนะครับนี่คือล่างนะครับผมนะครับ
261
นี่คือล่างนะครับผมนะครับนี่คือบนนะครับ แคปอีกครั้งหนึ่งนะครับสลับบนนะครับแคปเด้อนะครับ
ใคร261ใครกลับตับแตกนะอาจารย์บอกไว้ก่อนนะไม่ให้เลื่อนไม่เคลื่อนนะ
ครับผม261นะครับมุมน้อยๆนี่ครับ261นะครับอาจารย์แยกมาให้นะครับผมนะครับ261นะครับท่านผู้ชมแคปได้แคปเลยนะครับ นี่คือบนนะครับผมนะครับนี่คือบนนะครับฝั่งนี้นะครับนี่คือล่างนะครับนี่คือล่างนะครับนี่คือล่าง
ไม่มีหนึ่งไม่ต้องรับตังค์นะบนน่ะ
ครับไม่มีหนึ่งไม่ต้องรับตังค์เนาะนะครับอนุปาย
จะอยู่หน่วยหรือจะอยู่ที่ร้อยมาวัดกันนะคะจะอยู่ที่แต่อาจารย์คิดว่าหน่วยนะอาจารย์คิดว่าหน่วยนะคะ เขาจะมาได้คือจะมาเพียงแค่
ครับ
หน่วย หรือร้อยเท่านั้นหนึ่งอ่ะ
ครับอาจารย์ครับสลับ3ตัวอรหันต์ของอาจารย์จะปล่อยวันไหนครับอาจารย์
เดี๋ยวนะคะวันนี้ วันที่22วันนี้วันที่22วันศุกร์ใช่ไหมคะ
ครับผม
วันศุกร์เดี๋ยวนะ วันศุกร์อาจารย์ ไปปล่อยวันไหนดีเดี๋ยว อาจารย์ขอปล่อยวันที่27แล้วกันเนาะ27
นะครับผมนะครับอาจารย์ปล่อยวันที่ 27 นะครับผมสำหรับ 9 ชุดอรหันต์ของอาจารย์นะครับท่านผู้ชมนะครับรอติดตาม
ค่ะ 261 อย่าลืมกันนะ
ครับ261นะครับผมนะครับ
261ไม่ต้องกลับใครกลับตับแตกนะคะ
261ห้ามกลับนะครับเขียนมาเลย
ไม่ต้องกลับไม่ต้องโยกเขา
ห้ามกลับ261ห้ามกลับนะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับ เดี๋ยวสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับ2ตัวบนของอาจารย์นุชปายให้มา9ชุดนะครับมี 4 6 5 9 5 6 5 1 4 9 4 8 4 1 5 0 5 8นะครับชุดแหกโค้งของอาจารย์นะครับ ท้าชนทุกสำนักก็คือ
ท้าชน
261ครับผมนะครับ ห้ามกลับนะครับ
นะคะอาจารย์ท้าชนนะ261นะอาจารย์ท้าชนทุกสำนัก
ครับผม261เนาะนะครับผมนะครับสำหรับ FC ท่านใดที่ตามอาจารย์นุชปายอยู่นะครับสำหรับงวดนี้งวดที่ผ่านมาอาจารย์นุชปายเข้าบน 72 เต็มๆนะครับแล้วก็หลักร้อยของอาจารย์นี้ให้3มานะครับถ้าท่านใดจับ3ใส่3ตัวแตกกันเลยทีเดียวนะครับ ครับอาจารย์ครับผมสุดท้ายนะครับผมต้องมีอะไรจะฝากถึง FC ที่กำลังรับชมของอาจารย์อยู่ไหมครับผม
ก็คืออาจารย์ให้ไปคือ9ชุดก็คือชุด9รหัสทุกคนที่เคยติดตามอาจารย์มานานจะต้องทราบดีนะคะ จะต้องทราบดีนะคะฉะนั้นแล้วคือ9ชุดไม่ได้เยอะนะคะให้ติดตามดีๆบางคนเนี่ย คือแบบบางคนเนี่ย เห็นแต่72นะแต่ว่าไม่ได้ดูหลักร้อยเลยนะคะคือไม่ได้ดูหลักร้อยให้สังเกตว่าตัวใดที่อยู่ตัวแรกนะคะคือ3เนี่ยเอา3มาก่อนเลยนะ3มาเสียบเลยจะได้ตรงเลยนะคะจะได้ตรงนะ
ครับผมนะครับ
ไม่ได้เยอะตัวนะคะไม่ได้เยอะตัวนะคะ
ครับ
แล้วก็ลงทุนกันอย่างเล่นคือเล่นกันอย่างให้มีสตินะคะไม่ใช่ว่า
ครับผม
มาเม้นคือแบบมาเม้นว่าอาจารย์ว่าคือเยอะตัวหรือว่าอะไรนะคือแบบจริงๆแล้วไม่ได้เยอะตัวนะคะไม่ได้เยอะตัวนะแถมทั้งมาทั้งแบบทั้งตรงทั้งโต๊ดแล้วก็ได้2ตัวตรงนะ แต่261อาจารย์ท้าทุกสำนักนะคะอาจารย์ขอท้าตัวนี้
ครับผมนะครับ261นะครับอนุชปายท้าด่วนทุกสำนักนะครับเดี๋ยวมาดู
ท้าด่วนค่ะ
ผลสอบในวันที่1พฤศจิกายนกันนะครับผมนะครับต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะครับผมที่ได้มาแบ่งปันแนวทางนะครับขอบคุณอาจารย์มากเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับผมนะครับท่านผู้ชมนะครับนี่คือเสียงของอาจารย์นุชปายนะครับผมท่านได้มาวางแนวทางในวันที่1พฤศจิกายน2564นะครับย้ำนะครับทางช่องของเราและอาจารย์นุชปายยังคงเป็นแนวทางในการนำเสนอในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยกันทั่วหน้ารักษาสุขภาพนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับผมสวัสดีครับ